เคยได้ยินทฤษฎีล้างไพ่ไหมคะทุกคน ทำไมต้องเป็นฉัน ทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดจากฉัน เป็นกรรมเก่าแน่ๆเลย ทำไมซวยจังเลย อะไรอย่างเงี้ย เจออีกแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ดี การงานที่มันแย่ ติดหนี้ติดสินโดนคนโกง ประสบอุบัติเหตุ หรือว่าป่วยเป็นอะไรบางอย่างนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยสถานการณ์นะคะ คือจักรวาลเนี่ยเขาส่งมาเพื่ออยากให้เราเนี่ยตอบสนองว่า เออ อุตส่าห์ส่งเหตุการณ์มาขนาดนี้แล้วนะ ช่วยเลือก แบบใหม่ด้วยได้ไหมนะคะ ถ้าเราไม่เคยเจอความสัมพันธ์ที่มันแย่ คุณจะรู้ได้ยังไงว่าคุณอยากได้ความสัมพันธ์แบบไหนจริงๆ ถ้าเรายังเลือกนะคะงานที่มัน toxic อยู่ แล้วคุณจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจได้ยังไงนะคะ สถานการณ์ต่างๆที่เขาส่งมา มันคือบททดสอบว่าคุณผ่านมันไปได้หรือไม่ อย่างที่สองคือการเลือกของคุณเนี่ยมันถูกหรือยัง คุณไปในเส้นทางที่มันถูกต้องหรือยัง อย่างที่สามนะคะ คือทำให้คุณพัฒนาจิตวิญญาณ พัฒนา mindset พัฒนาความคิดของคุณนั่นแหละ ถ้าคุณไม่เคยเจอความไม่ดี เจอความล้มเหลวมาก่อน คุณคิดว่า คุณจะไปต่อยังไง คุณจะ handle ธุรกิจได้ยังไง คุณจะดูแลลูกน้อง คุณจะดูแลทีมได้ยังไง ถ้ามันไม่มีอุปสรรคมาก่อนเลย ดังนั้นเนี่ย เวลาทองเนี่ยนะคะ มันตีนะคะ มันต้องตีตอนร้อนๆเหมือนกันนะคะ ในชีวิตคนเราเนี่ย มันมีอุปสรรคนะคะ มันก็เจอความร้อนความไม่สบายใจอะค่ะ แต่พอมันตีจนมันสวยแล้วอะค่ะ มันก็กลายเป็นเครื่องประดับที่มีค่ามากที่สุดนั่นเองค่ะ